จากคลิปที่แล้วก็มีการยกตัวอย่างนะครับว่าบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทจำจัดจำหน่ายสินค้าประสบปัญหาจากโควิดก็ทำให้ยอดรายได้ตกลงแล้วก็ขาดทุน ผู้บริหารก็เลยอยากจะถือโอกาสปรับ องค์กรจากทุกๆด้านโดยเริ่มจาก เอช อาร์ ก่อนแต่พบว่า ใน เอช อาร์ เนี่ยไม่มีกลยุทธ์การพัฒนาคนให้ตอบโจทย์ ขององค์กรก็คือปัญหาขาดทุนนั่นเอง ก็เลยมีการระดมความคิดนะ ซี อี โอ ก็ระดมความคิดทำ SWOT analysis กัน โดยมีมุมมองต่างๆในรายละเอียดก็ไปดูคลิปที่แล้ว ก็เอามาสรุปกันได้ว่ามีกลยุทธ์ที่เกิดขึ้น สี่ ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือ จากกลยุทธ์ เอส โอ นะครับ เอาจุดแข็งไป ดึงโอกาสมาใช้หรือดึงโอกาสภายนอกมาเสริมจุดแข็ง เนื่องจากพนักงานเนี่ยตอนนี้มีอารมณ์ร่วมกันก็คือกลัวตกงานแหละอยากให้บริษัทอยู่ได้เจริญงอกงามต่อไปแล้วปรับเงินเดือนคืนมาเพราะว่าตอนนี้โดนลดเงินเดือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากได้เงินเดือนคืนหรืออยากจะให้บริษัทอยู่ต่อมีงานทำกันก็มีอารมณ์ร่วมกันที่อยากจะปรับเปลี่ยน อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ ก็เลยคิด เอ่อ เอส โอ ก็เลยบอกว่า กลยุทธ์เนี้ย ผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนต้องผลัดกันออกไปออกตลาดเพื่อเรียนรู้ออกไปเพื่อเรียนรู้ หาโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำงานเชิงรุก แล้วก็ ด้าน เอส ที เอาจุดแข็งไปสยบ ภัยคุกคามจากภายนอกในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องวิกฤตที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆก็สรุปกันว่าอยากจะทำองค์กร Intrapreneurship ก็คือ องค์กรที่เป็นลักษณะของพนักงานแต่มีหัวใจในการทำงานแบบเถ้าแก่ แล้วก็จะทำห้อง OKR Room ขึ้นมาเพื่อจะเอา OKR เนี่ยแต่ละของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาแสดงความคืบหน้าของการทำงานทุกคนจะได้เข้าใจสถานการณ์ แล้วในเรื่องของกลยุทธ์ด้าน โอ ดับเบิลยู เอาโอกาสมาแก้ไข จุดอ่อนภายในก็พบว่าตอนนี้พนักงานมีใจร่วมกันที่อยากจะต่อสู้ แต่ดังเอิญเป้าหมายไม่เคลียร์เพราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารและพนักงาน ระบุเป้าหมายไม่ตรงกันเพราะนั้นต้องรีบจัดทำเป้าหมายองค์กรให้มันชัดเจนโฟกัสในเรื่องสำคัญแล้วก็ทำให้มันเข้าใจง่ายๆ ข้อที่สองก็ตรงกับข้อนี้เหมือนกันว่าเราจะต้องทำองค์กรก็คือเนื่องจากงานที่เราทำประจำอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ว่าที่ทำงานทุกวันนี้มันจะแก้ไขปัญหาขาดทุนได้ยังไงนะครับ ฝ่ายขายอาจจะรู้ว่าต้องขายมากขึ้นแล้วฝ่ายบัญชีฝ่าย เอช อาร์ ต้องทำอะไรเพื่อลดการขาดทุน หรือจะช่วยสนับสนุนให้เกิดผลกำไรให้มากขึ้นยังตอบได้ไม่เป็นรูปธรรมเพราะนั้น โจทย์ก็คือตั้งทำองค์กรให้เป็น intrapreneurship ครับ ต้องมีหัวใจเถ้าแก่ ข้อสุดท้ายก็คือ ดับเบิลยู ที ข้างนอกมีภัยคุกคามข้างในก็มีจุดอ่อนก็ต้องระวังป้องกันภายในตัวเราตัวเองก็สนับสนุนให้ฝ่ายที่ทำงานสนับสนุนเนี่ยผลัดกันออกไป ตลาด ไปทำอะไร ไปดูว่ามีภัยคุกคามหรือการเปลี่ยนแปลงคู่แข่ง ลูกค้าหนี้ศูนย์หรืออะไรต่างๆที่มันจะมีปัญหากับบริษัทเนี่ยเอามาเพื่อป้องกันตัวเอง ก็ต่างจากข้อนี้ข้อนี้ไปเพื่อไปดูโอกาสและทำงานเชิงรุก อันนี้ไปดูเพื่อดูภัยคุกคามเพื่อกลับมาตั้งรับนะเพราะนั้นต่างกันตรงมุมนี้ พอได้กลยุทธ์แล้ว ก็เอามาเขียน OKR ซึ่งจะเห็นได้ว่านี่คือกลยุทธ์ของ เอช อาร์ ซึ่งแตกต่างจากไองานประจำที่ทำนะฮะรับคนเข้าไล่คนออกตรวจต่อเอาไปเตือนจะทำเงินเดือนจ่าย โอ ที จัดกีฬาสีมีประกันสังคมอะไรแล้วงานประจำก็ว่ากันไปแต่นี่เป็นยุทธศาสตร์ที่จะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ขององค์กรในปัจจุบันก็คือปัญหารายได้ตกและขาดทุนเรามาดูครับ จะเอามาเขียน OKR กันได้อย่างไร จำได้ไหมครับ หลักการของ ยุทธศาสตร์ หรือกลยุทธ์ของ เอช อาร์ หลักๆมีอะไรบ้างที่เคยพูดถึงในคลิปที่คลิปที่แล้วตอนแรกๆเลยก็มีอยู่สามข้อนะฮะข้อที่หนึ่งคือการได้มาซึ่งคนที่มีคุณภาพตอบโจทย์ขององค์กร สอง การพัฒนาคนที่มีอยู่ให้มีคุณภาพตอบโจทย์องค์กร สาม การรักษาคนที่มีคุณภาพเอาไว้ให้ได้อย่ารั่วไหลออกไปมีสามข้อหลักเพราะนั้น OKR ของ เอช อาร์ ก็เริ่มด้วย OKR ที่หนึ่งเนี่ยกำหนดมาตรฐานการคัดสรรพนักงานใหม่ให้ตอบโจทย์องค์กรยุค New Normal นี่คือการข้อที่หนึ่งนะฮะได้คนที่มีคุณภาพตอบโจทย์องค์กร Objective คืออะไรกำหนดมาตรฐานการคัดสรรพนักงานใหม่ที่มีพื้นฐานความคิดแบบผู้ประกอบการ มีทัศนคติที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงปรับตัวได้เร็วเพราะในกลยุทธ์ ตะกี้ที่เห็นมีข้อที่ว่าจะต้องทำองค์กรเป็น intrapreneurship เพราะนั้นเราต้องการคนที่มีพื้นฐานความคิดผู้ประกอบการและทัศนคติที่ถูกต้องมาก่อนนะครับ เขียน Key Result ขึ้นมา หนึ่งเนี่ยเราต้องคัดเลือกที่ปรึกษาจากสามรายให้เหลือหนึ่งรายก็ระบุไปวันเดือนปีเมื่อไหร่เอาให้ชัดๆสอง ต้องขออนุมัติงบประมาณต้องสรุปแล้วยื่นขออนุมัติงบประมาณจาก คณะกรรมการ หรือ Talent Committee เนี่ยคณะกรรมการส่งเสริมคนเก่งนะฮะวันเดือนปีอะไรก็ว่าไป พอได้งบแล้วก็ค่อยมาว่าจ้างที่ปรึกษา จัดสำรวจอัตราค่าจ้างและออกแบบข้อสอบข้อเขียนและสัมภาษณ์วันเดือนปีนะจะจ้างวันไหน ก็จะได้งานขึ้นมาอีกขั้นที่สามละ นะฮะ ทีนี้พอจ้างแล้วเนี่ยที่ปรึกษาก็ต้องไปจัดการสำรวจเรื่องอัตราค่าจ้างที่มันจูงใจผู้สมัคร ทาง เอช อาร์ ก็เอามาสรุปแล้วนำเสนออัตราค่าจ้างที่จูงใจผู้สมัครงานต่อ Talent Committee วันเดือนปีว่าไป ที่ปรึกษาต้อง เอาไปทำเรื่องออกแบบข้อสอบข้อเขียนและสัมภาษณ์เอามาให้ เอช อาร์ เอช อาร์ ก็สรุปแล้วเสนอข้อสอบเนี้ย ให้กับ Talent Committee วันเดือนปีก็ว่าไปก็จะได้ มาตรฐานในการคัดสรรพนักงานใหม่ตามที่องค์กรต้องการนะนี่คือ OKR ตัวที่หนึ่งเรื่องการได้คนที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์ที่องค์กรตั้งเอาไว้นะฮะ เรามาดู OKR ย่อยบ้าง อ๋อขอโทษ OKR ตัวที่สองครับเมื่อกี้ได้คนละสองคือพัฒนาคนที่มีอยู่ให้ คนที่มีคุณภาพไม่ใช่คุณภาพตามที่องค์กรต้องการนะฮะพัฒนาผู้บริหารและหัวหน้างานให้มีคุณสมบัติตอบโจทย์องค์กรยุค New Normal ก็คือรู้ปัญหาไวแก้ปัญหาเร็วนะฮะ Key Result ตัวที่หนึ่ง ก็ คัดที่ปรึกษา จากสามรายหรือหนึ่งรายเพื่อให้เขาจัดทำแบบประเมินผลงานนะฮะ performance แล้วก็ ประเมินศักยภาพในอนาคต ของผู้บริหารและหัวหน้างาน วันเดือนปี ก็สรุปมา หลังจากนั้นก็ขออนุมัติงบประมาณจาก Talent Committee หรือคณะกรรมการส่งเสริมคนเก่งวันเดือนปีอะไรก็ว่ากันไป จากนั้นก็ว่าจ้างที่ปรึกษา ที่ปรึกษาก็ไปทำงานสรุปมา เอช อาร์ ก็นำเสนอแบบประเมิน ไอ้ performance กับ potential เนี่ยต่อ Talent Committee เพื่ออนุมัติ วันเดือนปี ว่าไป หลังจากนั้นก็ทำการประเมินแล้วก็สรุปผลการประเมินและแบ่งกลุ่มฮะผู้บริหารและพนักหัวหน้างานให้ออกเป็นกลุ่มๆแล้วมาเสนอ Talent Committee เพื่ออนุมัติว่าเรามีกลุ่มแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จากนั้นก็ เอามาสรุปหลักสูตรอบรมให้เหมาะกับแต่ละกลุ่มนะฮะกลุ่มไหนต้องการเออยังอ่อนเรื่องนี้ก็อบรมเสริมเรื่องนี้กลุ่มนี้แข็งแข็งเรื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องอบรมแต่ยังขาดเรื่องนี้ก็อบรมเติมเข้าไปนะให้เหมาะกับกลุ่มแล้วก็เสนอคณะกรรมการ Talent Committee อนุมัติ นะก็นี่ก็คือ OKR ในเรื่องของการพัฒนา ผู้บริหารและหัวหน้างาน ให้ตอบโจทย์องค์กร ทีนี้มีการสรุปหลักสูตรกันแล้ว ก็จะรู้ว่าต้องมีหลักสูตรอะไรบ้าง หนึ่งในนั้น มีเรื่องของการ intrapreneurship ก็คือสร้างองค์กรพนักงานหัวใจเถ้าแก่ ก็เป็น OKR ย่อยครับ สองจุดหนึ่ง นะฮะสร้างองค์กรพนักงานหัวใจเถ้าแก่คือ intrapreneurship นั่นเอง จุดประสงค์ objective คือจัดอบรมหลักสูตรบริหารงานแบบ Amoeba Amoeba Management เพื่อให้แต่ละหน่วยงานมีบัญชีกำไรขาดทุนของตนเอง หัวหน้าแต่ละหน่วยต้องบริหารหน่วยงานของตนเองให้มีกำไร เพราะเถ้าแก่ต้องบริหารหน่วยงานให้เป็นครับให้มีกำไรนี่คือการบริหารธุรกิจเถ้าแก่มีหลักหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจเนี่ยมีกำไรแล้วอยู่ได้จ่ายเงินเดือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าใช้จ่ายได้กิจการรอดดำเนินต่อ ถ้ามีกำไรก็สามารถจะเติบโตขยายงานต่อได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสำคัญที่สุดของเถ้าแก่ Key Result ก็เริ่มจากการคัดสรรพนักงานคัดสรรวิทยากร ขออนุมัติงบประมาณ จัดจ้างวิทยากรนะฮะแล้วก็จัดอบรม จัดอบรมนั่นคือ Activity แต่ผลลัพธ์ก็คือผู้เข้าอบรมเนี่ยต้องผ่านการทดสอบตามมาตรฐานที่ เอช อาร์ กำหนดนะไม่ใช่คืองาน เอช อาร์ ไม่ได้จบแค่ฉันจัดอบรมนะครับ นั่น Activity แต่ผลลัพธ์คือ Key Result คือผู้เรียนเนี่ยต้องสอบผ่านก่อน ทีนี้พอสอบผ่านแล้วก็ต้องมีการเสนอโปรแกรมการให้ผลตอบแทนตามความสามารถหรือที่เรียกว่า performance pay ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่ามันก็ต้องมีการสร้างแรงจูงใจให้คนอยากจะทำอะไรให้ดีขึ้น จากที่ดีอยู่แล้วทำให้มันดีเลิศก็ต้องมีแรงจูงใจนะฮะเพราะนั้นก็ต้องเสนอโปรแกรม performance pay เนี่ยให้ Talent Committee อนุมัติ อย่างนั้นยังไม่จบครับงาน เอช อาร์ ก็ต้องอบรมกันเสร็จแล้ว ประเมินสอบผ่านแล้ว เอาไปใช้หรือเปล่า ประเมินผลหลังมีการนำไปปฏิบัติแล้ว หก เดือน ใครประเมินก็ผู้บริหารระดับสูงต้องมีความพึงพอใจ ในเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์กำหนดวันเดือนปี นี่ก็คือ OKR ที่ในเรื่องของการจัดอบรมนะฮะไม่ใช่ว่างานของ เอช อาร์ คืออ้าวเชิญวิทยากรมาจ้างเสร็จแล้วจัดอบรม แล้วท่านก็มีหน้าที่ดูแลการอบรมให้เจ็ดให้เสร็จเป็นเสร็จงานไม่ใช่นะฮะใช้คำแบบ OKR คือต้องการที่ผลลัพธ์เรียนแล้วรู้รู้แล้วต้องใช้ใช้แล้วต้องออกผล อันนี้คือ OKR OKR ย่อยตัวที่ สองจุดสอง เมื่อกี้มีในยุทธศาสตร์จำได้นะครับ หรือกลยุทธ์นี่มีเรื่องของเป้าหมายองค์กรไม่เคลียร์ก็ทำให้คนไม่เข้าใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เข้าใจ หรือระบุไม่ตรงกัน มีแค่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุตรงกัน เพราะฉะนั้นต้องจัดทำเป้าหมายและกลยุทธ์องค์กรที่ชัดเจน โฟกัสเรื่องที่สำคัญเข้าใจง่ายจดจำง่าย Objective เรื่องนี้ก็คือจัดอบรม OKR เพื่อตั้งเป้าหมายองค์กรให้ชัดเจนโฟกัสเรื่องที่สำคัญ มีการวัดผลความคืบหน้าความสำเร็จเพื่อให้คนในองค์กรทำงานอย่างมีเอกภาพ Key Result คัดสรรวิทยากร ขออนุมัติงบประมาณ จัดจ้างวิทยากร ผู้เข้าอบรม เรียนแล้วสอบผ่านหรือเปล่า ถ้าสอบตั้งเป้าไว้ทุกคนต้องต้องผ่านคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเสนอโปรแกรมผลจ่ายผลตอบแทนตามผลงานคือ performance pay ให้คณะกรรมการ Talent Committee อนุมัติ ยังไม่จบ เรียนแล้วมีโปรแกรมจูงใจแล้ว เอาไปใช้หรือเปล่า หลังจากนั้น หก เดือนเนี่ยก็ต้องประเมินผล แล้วผู้บริหารระดับสูงต้องมีความพึงพอใจกับผลงานไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ก็นี่คือ OKR ย่อย มาดู OKR หลักตัวที่ สาม การรักษาคนที่มีคุณภาพขององค์กรเอาไว้นะฮะ ก็รักษาผู้บริหารและหัวหน้างานที่มีศักยภาพทำงานแบบเจ้าของกิจการรับรู้ปัญหาไวรับมือแก้ไขรวดเร็ว Key Result ก็คือประเมินศักยภาพการเป็นพนักงานหัวใจเถ้าแก่ คือตะกี้เราจัดอบรมไปแล้ว หก เดือน ไปวัดผลแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้แล้วก็สามารถจะใช้ตรงนั้นในการประเมินว่าผลงานที่ Amoeba Management หรือการทำงานแบบเถ้าแก่เนี่ยน่าพึงพอใจเท่าแค่ไหนก็คือผ่านไปแล้วอีก หก เดือนนำเสนอผลประกอบผลการประเมินต่อ Talent Committee เสนอโปรแกรมจ่ายผลตอบแทนนะฮะเพื่อจูงใจ ก็อันนี้ก็เป็น OKR ของทาง HR ที่ครอบคลุมทั้ง สาม ยุทธกลยุทธ์หลัก ได้คนมีคุณภาพ พัฒนาคนให้มีคุณภาพ รักษาคนที่มีคุณภาพครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะฮะ แล้วถ้าคิดว่าประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไป ถ้าอยากให้กำลังใจก็เขียนคอมเมนต์เข้ามา และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ